สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนู คั่วดอกแคนาหมูสับค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย วัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยากค่ะ ใครที่อยากจะลองทำใครที่อยากรู้ว่าทำแบบไหนยุ่งยากหรือเปล่ามีวัตถุดิบเยอะไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฤดูกาลของดอกแคนา ซึ่งปีหนึ่งมีอยู่ 3-4 เดือนนะร่วงลงมาแล้วก็เก็บได้เลยในตอนเช้า เขาจะบานในตอนกลางคืนค่ะ ทีนี้ช่องอะไรแบบบ้านๆอาหารบ้านๆก็ไม่พลาดกับเมนูและฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะร่วงมาเต็มเยอะมากๆเลย เก็บเอามาทำอยู่หนึ่งเมนูวิธีการที่จะทำให้ดอกแคนาขมน้อยนะ ก็คือเอาเกสรออกมาค่ะ ดอกแคนาเนี่ยจะมีรสชาติที่ขมแทบทุกดอกเลย มีรสชาติขมแต่ความขมเนี่ยจะมากนะคะ ในส่วนของก้านเขียวๆค่ะ แต่ในส่วนของดอกไม่ค่อยขมค่ะ ดอกสีขาวไม่ค่อยขมนะ แต่ในส่วนของก้านจะขมมากกว่าค่ะ จากนั้นก็เอามาต้มค่ะ ใช้เวลาต้มอยู่ที่ 3 นาทีค่ะ ต้มเพื่อที่จะให้ความขมน้อยลงไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความขมมากๆอยู่แล้ว ชอบรับประทานพวกเพกา ชอบรับประทานพวกสะเดา ไม่ต้องลวกก็ได้ค่ะ พอครบ 3 นาทีแอดมินก็จะตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ แล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็บีบน้ำค่ะ ล้างน้ำเลยนะ แล้วก็บีบน้ำ แอดมินก็เอาไปล้างน้ำแล้ว แล้วก็บีบน้ำแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะได้ดอกแคนาที่ล้างแล้วก็บีบน้ำมาแล้วนะคะ จากนั้นก็หั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นซอยเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณ1ถ้วยเล็กๆแบบนี้ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องที่จะนำมาตำค่ะ ใช้ตะไคร้1ต้น กระเทียม5กลีบ หอมแดง5หัว พริก7เม็ด ใช้ข่า5แว่นค่ะ แล้วก็ใช้เป็นกะปิอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือหมูสับค่ะ หมูสับใช้อยู่ที่100กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตำเครื่องค่ะ เครื่องทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ ยกเว้นกะปิยังไม่ใส่นะคะ จากนั้นก็จะตำค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ จนทั้งหมดละเอียดแล้วค่ะ ความละเอียดก็ไม่ต้องละเอียดมากนะ แอดมินจะเอาความละเอียดของเครื่องที่เท่านี้ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำค่ะ ต่อไปค่ะ หมูสับ 100 กรัมเมื่อกี้นี้ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ จากนั้นก็ตำค่ะ เราจะตำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนของการตำและเครื่องทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเจียวกระเทียมให้หอม เจียวกระเทียมจนกระเทียมมีสีเหลืองที่สวยแล้วค่ะ แอดมินก็จะตักแบ่งกระเทียมไว้ในตอนท้ายโรยเพื่อตกแต่งนะคะ ต่อไปค่ะใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ ผัดไปจนกว่าทุกอย่างจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็หมูสับสุกค่ะ วันนี้ในส่วนของการปรุงรสชาติไม่ปรุงเยอะค่ะ จะปรุงแค่น้ำปลาร้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานน้ำปลาร้าก็ใส่แค่เกลือ หรือใครจะใส่เป็นผงปรุงผงชูก็ได้ค่ะ ตอนนี้ผัดมาหมูสุกแล้วค่ะ ให้ใส่ดอกแคนาลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ระดับไฟที่ใช้แอดมินจะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางไม่แรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ตอนนี้ก็ผัดมาเรื่อยๆ ส่วนผสมก็เข้ากันเรียบร้อยมาปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลย ทีนี้เราจะชิมก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดเค็มใส่เกลือลงไปก็ได้ หรือว่าจะเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกก็ได้ค่ะ ผัดไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน ตรงนี้จะไม่มีน้ำนะคะ จะเป็นแบบแห้งๆค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำคั่วแคนาหมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ